ไม่ได้โอเค
โอเค ได้ครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาคุณแก้มขึ้นเวทีกันหน่อยดีกว่าฮะวันนี้แน่นอนนะฮะเซ็นทรัลลาดพร้าวของเราเดินจ้าจัดหนักจัดเต็มเลยกับ
ค่ะ
TOYOTA ของเราครับ TOYOTA Easy Drive Easy
จ้ะ
อ่า
ที่ ออกรถง่ายได้โชคสี่ จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับผม
มาก
คุ้มมากคุ้มจริง
น้องอันนี้ใช้
ๆเอาจริงๆวันนี้ยังไม่ทันทำอะไรมาลงทะเบียนก็คุ้มแล้วเพราะว่าลงทะเบียนแล้วก็คือมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากไม่ว่าจะไปถ่ายรูปเลยหรือว่า
จ้ะ
ถูกต้อง
จะไปทำน้ำหอมเลยนะคะ
เออ
จริงๆ
น้อยยังไงให้คุณแก้มบุ๋มเชิญชวนคนเซ็นทรัลลาดพร้าวมาร่วมสนุกกันหน่อยค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วก็คือสมมติว่าใครกำลังมองหารถอยู่นะคะเวลามีงานอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากๆเหมาะมากๆในการที่เราจะมาดูโปรโมชั่นต่างๆนะคะก็สามารถมาชมได้นะคะที่บูธนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่ซื้อรถแต่ว่าเรามีกิจกรรมให้ทำอีกมากมายนะคะก็คือสามารถดูมาก่อนได้
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลที่ได้ไปลองนั่งลองคลิกลองอะไรก็แล้วแต่ในบรรดารถของโตโยต้าชอบคันไหนเป็นพิเศษบ้าง
เออ
ถ้าถามนะวันนี้มันประทับใจมากเลยค่ะนี่
อ๋อ
อ้าว
luxury เพราะอะไร
มันมัน มันว้าวมันว้าวตรงที่จอตรงเนี้ยเขาเป็นดิจิตอลแล้วมันแบบ
อ่า
ปรับเบาะได้แบบ สะดวกสบายมากๆอะไรเงี้ยอาจจะด้วยเราเป็นคนที่แบบไม่ได้ขับรถเอง
เนาะ
ครับ
เป็นคนขับรถอะไรเงี้ยการนั่งเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบมันทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดี
เออ อ๋อนะแล้วก็มันมั่นใจมันรู้สึกว่าแล้วมันดู luxury มาก feel แบบผู้บริหารเลยอ่ะ
ใช่ คือนั่งอะมันมีความสะดวกสบายมันรู้สึกว่าแบบช่วงเวลาที่รถติดหรือว่าอะไรเรารู้สึกว่ามีความผ่อนคลาย
โอ้
อ่า
นะคะนี่ก็คือรถที่คุณแก้มบุ๋มชื่นชอบนะแล้ววันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษเรามาย้ำโชคสี่ชั้นกันดีกว่า
ย้ำอีกรอบ ออก
โชคชั้นที่หนึ่ง
ที่หนึ่งครับทุกคนเลือกรับส่วนลดสุดพิเศษครับเลือกเป็นส่วนลดเงินดาวน์หนึ่งหมื่นบาทหรือเป็นส่วนลดดอกเบี้ย
อ่ะ
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะโชคชั้นที่สองนะคะจองยาริสยาริสเอทีฟยาริสคอร์แล้วก็โคโรล่าคอร์สสี่รุ่นนี้นะคะรับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สองพัน บาทไปเลย
ยังไม่พอ
จ้า
ลูกค้าเก่าโตโยต้าช่องทางที่สามครับผมรับนะฮะบัตรเติมน้ำมันนะครับมูลค่า
อืม
สองพัน บาทไปอีกและถ้าออกสี่ลูกค้าคนที่เราพูดไปเมื่อกี้รวมกันทั้งหมดทั้งมวลโชคชั้นที่สองโชคชั้นที่สามรวมกันจะได้บัตรเติมน้ำมันมูลค่าสี่พันบาท
ค่ะ สี่พันบาท คุ้มมากคุ้มมากยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะวันนี้นะใครที่ไปคลิกลิงก์ลงทะเบียนไปที่เพจคุณแก้มบุ๋มก็ได้
ค่ะ
จะมีลิงก์ลงทะเบียนอยู่คุณไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยก็จะลุ้นรับบัตรช้อปปิ้งอีก
ครับ
สองพัน
อ่า
เอามาช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลก็ยังได้
เอาจริงนะทำครบอ่ะ
เนาะ
เราได้ไปประมาณหมื่นหก
เออ
จริง
คุ้มมาก
ยังไม่รวมกับส่วนลดของแถมที่ทางที่ปรึกษาการขายจะให้อีก
อ่
เออ
เยอะมากคุ้มจริงๆมีถึงวันที่สิบเก้านี้เท่านั้น
า
ใช่
ค่ะ
นะคะ
ครับตอนนี้หลายคนลังเลว่าอยากจะไปที่ไหนอะไรยังไงเลือกได้เลยอย่างเช่นเมื่อกี้ไปลองมาเอทีเป็นไงกว้างมาก
นั่งสบาย
ใช่
นะฮะเขาบอกห้องสำหรับท้ายเป็นไงอุ้ย
ลึกมากใส่ได้เยอะมาก
เยอะ แล้วราคาสบายกระเป๋าด้วย
ค่ะ
นะคะ
ว่าชอบสนีนะครับ
เฮ้ยอันนี้ก็ดี
อันนี้ก็ชอบ
ที่บอกว่าเวลาที่คุณเราขับอยู่แล้วมีน้ำหนักวิ่งตัดหน้าหรือว่ามีคุณภรรยาผมยืนอยู่หน้า
อ่า
อ่า
รถมันจับเซ็นเซอร์ได้ปุ๊บรถหยุดให้อัตโนมัติเลย
เออ
อันนี้ก็คือ safe มีความ
นะฮะ
เป็นระบบ safety
ปลอดภัย
หรือว่าจะเป็นถอยหลังก็ได้เราเห็นข่าวมาบ่อยๆว่าเฮ้ย
อืม
ใช
ถอยตก่ที่จอดรถ
ค่ะนั่นนี่
แต่ถ้าใช้เจ้าคันนี้ Corolla Cross ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแน่นอนเพราะพอเซ็นเซอร์มันจับได้รถ Toyota Safety Sense จับได้ปุ๊บรถหยุดให้อัตโนมัติเลย
ค่ะ อืม
อ่า
นะครับ
แล้วที่คุณแก้มบุ๋มชอบคือประตูหลังเป็นแบบไฟฟ้าเนาะบางทีเวลาเราถือของมาช้อปปิ้งช้อปปิ้งเรามีระบบที่เป็นเปิดไฟฟ้าเออมันสบายจริง
สะดวกสบาย
มีคิด activate แบบนี้ด้วยนะชอบมากเลย
ๆเออใช่นะคะแล้วก็จุของได้เยอะมากแล้ววันนี้ใครที่สนใจอยากให้เข้ามาลองสัมผัสตัวจริงให้ได้ feeling เหมือนที่คุณแก้มบุ๋มอะได้เขาได้เข้าไปสัมผัสแล้วคุณจะหลงรักรถโตโยต้าแน่นอน
ใช่ เออนะครับบอกเลยว่าทุกคันแต่ละคันในตอบโจทย์ทุกคนอย่างแน่นอนเรากำลังมองหารถคันแรกถูกไหม
นะคะ อ่า
รถ chopper ได้งานแรกก็อยากได้รถสักคันหนึ่งไว้ขับไปที่เหนือ
ค่ะ
เฮ้ยจริงๆ
เออ
Yaris Ativ ก็ตอบโจทย์
ตอบ
อยากได้รถแบบว่าราคาจับต้องได้แต่ว่าให้คุณภาพแบบว่าชีวิตเราดีขึ้นก็นู่นเลยค่ะ
ได้เลย
ยาริสครอสอันนี้ตอบโจทย์เลย
ถูกต้องเลย จบ
อืม
เอออยากจะด้วยนะจ๊ะพรุ่งนี้พรีเซนเตอร์มานะพรุ่งนี้
ค่ะ อืม
ใช่คุณอิงวรันธรจะมาด้วยนะคะใครอยากเจอก็แวะมากันได้เลยนะคะหรือว่าใครอยากจะทดลองขับ
ค่ะ
Toyota Alive ของเราที่บางนา
โอ้
ไปกันได้เลยที่นั่นจะมีคาเฟ่ค่ะคุณแก้มบุ๋มค่ะมีคาเฟ่นะคะมีคาเฟ่
เหรอคะ เห็นไหม
นะให้แบบว่าไปนั่งชิลกันได้
อ่
มี
อ่
า
กิจกรรมทุกวันอังคารแล้วก็วันพุธด้วย
า
ซึ่งวันอังคารนี้เป็น
ค่ะ
President Tuesday นะครับความเข้าใจกับ Toyota Safety Sense ที่บอกไปที่เราพูดถึงรถทุกคันเลยแล้วมี
ค่ะ
Toyota Safety Sense เป็นแบบนี้ก็จะมีคุณไปลองได้เลยหรือทุกๆนะ
จ้ะ
Adventure Wednesday นะครับ
คุณแก้มบุ๋มตกได้เลยนะคะถ้าหมั่นไส้
เอาอย่างเราก็ทำให้คุณแค่หัวเราะอยู่
อ๋อ
Adventure Rush Wednesday นะครับวันนี้มันรู้สึกมากับ Toyota Safety Sense เป็นรถของเรื่องสี่ล้อ
อ่า
ใช่
สถานการณ์ต่างๆเช่นขึ้นเขาลงห้วยลงน้ำนู่นนี่นั่นรถไม่ดับรถไฟได้ต่อ
เคยมีโอกาสได้ลองยังคะ
เคยเพิ่งแต่ได้ลองแล้วแล้วก็รอดชีวิตกลับมาเพราะมีโตโยต้าครับ
อ๋อ
แล้วก็มีโชว์รูมนะคะที่สามารถไปชมรถได้
เลิศ
มีจุดชาร์จรถ อี วี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีคาเฟ่ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ code เพื่อไปจองคิวเข้าใช้บริการล่วงหน้าได้เลย
อ่า วันนี้ดีใจมากเลย happy มากเลยนะฮะมาส่งท้ายป้ายยากันใช่ไหมฮะฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าก่อนทิ้งท้ายกันในวันนี้
สุดยอ ด อ่ะ
ผลงานช่วงนี้น่าจะมีอยู่ใน TikTok
อ่า
ก็สามารถ
เจอได้ทุกวันเลยนะ
เกือบทุกวัน
เกือบทุกวันเลย
จะมีบางวันที่หายไปให้คิดถึงกันบ้าง
เอ้ย
ฝากพักผ่อนพักผ่อนอะไรอย่างงี้
ก็ตามไปช้อปปิ้ง ไปช้อปปิ้งได้เนาะ
ใช่ค่ะก็ตามไปได้ค่ะ
อ่าที่สำคัญเลยผมบอกให้ดูว่าทุกคนรอ baby กันอยู่นะ
เอ
นี่อยากเห็นความน่ารัก
อ
จะพยายาม
<laughs> เนาะ
ทิ้งท้ายกับรถของเราโตโยต้าครับเชิญชวนทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันครับพี่แก้วครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
ก็จริงๆอธิบายก็เป็นครอบครัวของโตโยต้าเหมือนกันค่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่บอกว่าเอ้ยยังมองอยู่แล้วอยากได้รถคันแรหรือว่าอยากได้รถสำหรับครอบครัวหรือต้องการแบบว่ารถที่ทำให้แบบว่าเรารู้สึกว่าในช่วงเวลาที่รถติดหรือว่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรามีความสบายมากขึ้นแนะนำว่าให้ลองเข้ามาดูค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือในงานเนี่ย
อืม อืม
เอ่อนอกจากจะได้แบบว่าโชคสี่ชั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราทำครบเนี่ยคือมันคุ้มมากๆด้วยนอกจากจะได้รถไปแล้วเนี่ยเรายังได้แบบส่วนลดที่ดี
ค่ะ อืม เออรับรองว่ามางานนี้คุ้มแน่นอน
ใช่แล้วนะวันนี้ขอขอบคุณคุณแก้มบุ๋มครับผ
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ม
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้คุณแก้มบุ๋มไปพักผ่อนนะ
แก้มบุ๋ม
ขอบคุณค่ะ
เยอะมากตอนแรกอะ แล้วแม่หายไปไหนกันอะ เริ่มเริ่มไปไง อะไรนะ ไปแล้วนะคะทุกคน